เลขคู่พลังเบอร์ พลังแห่งตัวเลข 35 นะครับ เลขนี้เนี่ยถ้าพูดถึงพลังงานในด้านบวกเนี่ยเขามักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุน เป็นคนที่ทำสิ่งใดก็คล่องแคล่วว่องไวนะครับ มีความกระตือรือร้น แล้วก็ชีวิตในบั้นปลายเนี่ยสุขสบายแน่นอนนะครับ ใครที่มีเลขนี้ แต่ทีนี้นะครับถ้าพูดถึงเนี่ยมาเป็นพลังงานในด้านลบนี่สิ ใครที่มีเลขนี้นะครับจะเป็นคนที่หูเบาเชื่อคนง่าย และมักจะมีชะตากำพร้าพ่อแม่ผู้ปกครองตั้งแต่ยังเด็ก เลขนี้นะครับอยู่ในชีวิตใครสิ่งที่อยากจะเตือนคุณ เมื่อรับฟังสิ่งใดมาให้พิจารณาก่อนที่จะเชื่อถือ จะช่วยไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดีนะครับ เลขนี้ เลขคู่พลังเบอร์